อะไรหลงไหม
โอเคไม่มี
จ้ะ
อยู่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แต่ว่าอยู่ภูเก็ตนะคะ ทำไมมาอยู่นี่ มีอะไรปะคะ
นั่งได้ ปูเสร็จแล้ว
พ่อเป็นอะไรคะ
ว่าไงคะ
กายฉันว่า
น้องวันดี หนูขอกินข้าวก่อนค่ะจ้า กินเลยจ้า กินให้อร่อยนะ <laughs> ปูผ้าปูที่นอนเสร็จแล้ว น่ารักจังเลย
เรา ช่วยชายไม่ได้
ขอบคุณที่กดไลค์ให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ปูผ้าปูที่นอนเสร็จแล้ว น่าดูละครนะคะ อุ้ยใครมาเอ่ย ใครมาเอ่ยสวัสดีค่ะ อ๋อ น้องวันดี ไปดูคลิปหนูได้ไหมคะ จ้า เดี๋ยวไปดูจ้า <laughs> เดี๋ยวไปดูนะคะ ดูให้จ้ะ <laughs> ชื่อน้องวันดีอ่ำศรีใช่ไหม น้องวันดีอ่ำศรี น้องวันดีอ่ำศรี
หมอนมาใส่
อ่ำอ่ำ
ใจนะครับ
อ่ำศรี เดี๋ยวไปดูให้นะคะ
ไม่อยากห่วงอะไรนะครับ
เห็นแอร์ใหม่ไหมแอร์ใหม่ แอร์ใหม่สวยงาม แอร์ใหม่สวยงามเนาะเย็น